สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ วันนี้มาทำนายดวงชะตาของคนเกิดทั้ง 12 ราศีเกิดนะคะ ประจำวันที่ 16 กรกฎาคมถึง 31 กรกฎาคม ปี 2568 ค่ะ ติดตามรับฟังกันได้นะคะ ว่าดวงชะตาของคุณในภาพรวมนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนกรกฎาคม ทั้งในเรื่องของการงานการเงินความรัก และสิ่งที่ควรระมัดระวังเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ราศีต่อไปนะคะเป็นลำดับของท่านที่เกิดราศีตุลค่ะเกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนก็อธิษฐานนะคะ อาจารย์สับไพ่9ครั้งเลือกไพ่12 ใบค่ะ ถ้าพร้อมมาเริ่มค่ะ 2 3 4 5 จากนั้นก็เลือกไพ่12 ใบค่ะคำทำนายนี้ค่ะเป็นคำทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงค่ะ ว่าเป็นดวงชะตาของชาวราศีตุลท่านใด ท่านใดรับฟังอยู่แล้วก็ต้องการดูดวงส่วนตัว เจาะลึกในเรื่องของมุมมองหรือเหตุการณ์ต่างๆ ในช่วงระยะเวลานี้ สอบถามเรื่องการดูดวงส่วนตัวได้ในช่องทางต่างๆใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อวางแผนตัวเองเนาะ รวมทั้งท่านที่สนใจเรียนรู้การอ่านไพ่ยิปซีเรียนรู้ง่ายเข้าใจง่ายใช้งานได้ทันทีค่ะในเรื่องการทำความเข้าใจและการนำไปใช้งานค่ะ อาจารย์นะคะจะมีเทคนิคให้คุณในการใช้คำทำนายที่เป็นบวกให้แนวทางและให้วิธีการผ่านไพ่สามารถดูดวงให้ตนเอง ช่วยเหลือคนอื่น หรือประกอบเป็นอาชีพเสริมได้นะคะ ใครสนใจสอบถามมาค่ะมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าไพ่ชาวราศีตุล ในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนกรกฎาคมเป็นอย่างไร ตุลค่ะ เป็นชาวธาตุลมลมนะ แปรปรวนละนะ ไม่นิ่งในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกตัดสินใจอย่างบางครั้งก็เปลี่ยนแปลงได้เสมอนะคะ แต่ก็เป็นคนที่เก่งเรียนรู้ไวปรับตัวเก่งเข้ากับทุกคนได้ง่ายค่ะ อันนี้คือความเป็นตุลเลยนะคะ ส่วนไพ่ประจำราศีตุลก็คือไพ่จัสติเป็นคนที่ยึดหลักในเรื่องความถูกต้องมาก่อนเสมอทำสิ่งใดก็ตามค่ะถ้าไม่ถูกต้องเนี่ยเขาจะไม่ยุ่งเกี่ยวและบางคนที่ไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบด้วย ในขณะเดียวกันก็ไม่เอาเปรียบใครนะคะก็เป็นคนค่อนข้างระวังตัวเองไม่ค่อยเปิดใจกับใครเท่าไหร่เป็นคนที่ทำอะไรก็ตามมี step มีขั้นตอนนะทำอะไรก็ต้องแบบมีระบบมีระเบียบมีการวางแผนที่ชัดเจน ยึดหลักความถูกต้องนะคะ ตรงไปตรงมาค่ะ และนี่คือความเป็นไพ่ประจำราศีและก็ธาตุกันเลยส่วนหน้าไพ่นี้ค่ะเป็นหน้าไพ่ของชาวราศีตุลในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนกรกฎาคมเราเริ่มต้นจากแต่ละตำแหน่งก่อนแล้วกันนะคะตำแหน่งที่1ค่ะตัวตนหรือเหตุการณ์ต่างๆ ในช่วงนี้คุณได้ไพ่7ดาบถ้าไพ่7ดาบมาบอกเลยนะชาวราศีตุลช่วงนี้เหมือนต้องรอบคอบต้องวางแผนตรวจสอบทุกอย่างด้วยความละเอียดรอบคอบทุกเรื่อง ทุกเรื่องนี่หมายถึงรอบตัวเลยนะคะ ทั้งเรื่องการงานการเงินความรักอะไรที่เรารู้สึกกังวลใจ ไม่ชัดเจน มีเซนส์มีความเอ๊ะมีความสงสัย อย่าปล่อยให้มันกัดกินใจอ่ะถ้ารู้สึกว่าแบบมันมีอะไรที่เราระแวงอยู่ไม่มั่นใจ คุณก็ไปตรวจสอบไปเช็คได้เลยนะคะ ว่าเราต้องทำอย่างไรกับเรื่องต่างๆ ไปตรวจสอบไปเช็คค่ะเพราะนั่นหมายถึงให้ระวังค่ะไม่งั้นมันจะให้เราทำอะไรได้ไม่เต็มที่ไม่มีความสุขตำแหน่งเรื่องการงานการกระทำเป็นไพ่อัศวินไม้เท้าด้านบนสี่ไม้เท้ามีอัศวินเหรียญตำแหน่งนำความสำเร็จเป็น3ไม้เท้าแสดงว่าเรื่องงานเนี่ย คุณมีการวางแผนเป็นอย่างดีตรวจสอบทุกอย่างด้วยความละเอียดอาจจะหมายถึงงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางไกลคุณกำลังรอผลลัพธ์จากแดนไกลอยู่รอข่าวดีจากต่างประเทศอยู่หรือเป็นงานส่งออกเป็นงานที่คุณต้องดีลกับต่างประเทศแนวโน้มมีความสำเร็จแต่อย่าลืมค่ะรอบคอบด้วยนะไพ่อัศวินไม้เท้ามาอัศวินเหรียญมาหมายถึงกำลังมุ่งหน้าสู่ความสำเร็จแนวทางหรือเห็นลู่ทางต่างๆที่ชัดเจนมีคนหยิบยื่นโอกาสให้สอบแข่งขันสอบชิงทุนสอบในเรื่องต่างๆหรือสมัครงานไว้เกี่ยวกับต่างแดนต่างประเทศแนวโน้มมีความสำเร็จหรือเป็นโปรเจกต์งานที่ต้องเดินทางไปดีลงานรอคำสั่งรอผลลัพธ์รอการสรุปรออันการอนุมัติแนวโน้มมีความสำเร็จซึ่งความสำเร็จนะสร้างความมั่นคงแบบในระยะยาวแต่อย่าลืมในเรื่องของความรอบคอบตรวจสอบในเรื่องเอกสารสัญญาเงื่อนไขผลประโยชน์ต่างๆให้ชัดเจนเพราะไพ่เตือนมา2ใบเลยนะคะอ่านรายละเอียดดีๆอะไรที่เรายังรู้สึกว่ามันยังติดใจอยู่คุยให้เคลียร์ก่อนเซ็นสัญญาทำข้อตกลงเพราะไม่เช่นนั้นเดี๋ยวระวังค่ะเรื่องความลับเรื่องอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นหรือผลประโยชน์ที่ไม่พึงประสงค์ปิดบังซ่อนเร้นหลบๆซ่อนๆซึ่งตัวคุณเองคุณไม่ชอบเรื่องนี้อยู่แล้วมันอาจจะเกิดขึ้นก็เพิ่มความรอบคอบซะตั้งแต่ก่อนที่เราจะตัดสินใจทำสิ่งใดแล้วกันนะคะ เรื่องของแนวโน้มดวงเปิดทาง แต่เพิ่มความรอบคอบไม่ต้องรีบคือบางทีถ้าเรารีบเนี่ยมันกลายเป็นว่ามองเห็นแต่ผลประโยชน์อะมันเลยไม่เห็นในเรื่องต่างๆที่มันดูปิดบังอยู่ก็เช็คให้ชัวร์ก่อนเรื่องของการเงินหนึ่งถ้วยมาจะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินที่เรารอคอยอยู่ เหมือนรอมานานนะเงินเนี้ยแต่มันจะได้รับแต่ก่อนจะรับมาอย่างที่บอกค่ะไปดูก่อนนะไม่ใช่เซ็นรับเงินอย่างเหมือนเห็นเงินก้อนใหญ่หรือแบบอาจจะเป็นจังหวะที่คุณต้องการใช้เงินพอดีอะแต่บางทีต้องดูด้วยนะคะว่ามันเป็นสิ่งที่มาจากความถูกต้องไหมอะเพราะมันเหมือนแบบ เป็นผลประโยชน์ที่มันนำเสนอเหมือนเราต้องการอะเราต้องการอยู่แล้วแล้วเราก็นำเงินก้อนนั้นมาใช้จ่าย ในจังหวะที่เราเป็นภาระความรับผิดชอบแต่พอรับมาแล้วปุ๊บส่งผลกระทบกับคุณภายหลังเพราะฉะนั้นเรื่องการเงินก็เพิ่มความรอบคอบกับที่มาที่ไปของเงินก้อนนั้นนิดนึงแต่ถามว่าถ้าเรารอบคอบเราดูในเรื่องสัญญาดีๆก็สามารถรับได้นะแต่ดูที่มาที่ไปดีๆค่ะว่ามันชัวร์แล้วมันมีอะไรปิดบังนิดนึงหรือเปล่าเนาะดูเรื่องผลประโยชน์ที่แอบแฝงซ่อนเร้นหน่อยละกันค่ะคิดจะลงทุนจะทำอะไรเพิ่มเติมสามารถทำได้แต่วางแผนดีๆ3ไม้เท้ากับการวางแผนทำได้4เหรียญคือดูที่ผลลัพธ์ดูว่ามันเป็นยังไงโอเคคุ้มค่าไหมสำหรับการทำการลงทุนถ้าคุ้มค่าทำได้เช็คดีๆคือไม่ได้ให้ไม่ทำนะคะให้ทำแต่ต้องแบบต้องใจเย็นๆแล้วก็วางแผนดีๆแค่นั้นเองค่ะดวงการงานดวงการเงินเปิดทางช่วงปลายเดือนความรักคนมีคู่ไพ่เมดิเชียนมาเป็นเรื่องของการพูดคุยปรับความเข้าใจหรือมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ ช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนกันเป็นช่วงเวลาการปรับความเข้าใจดีๆเรียกว่าความรักคนมีคู่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะก็เอาเป็นว่าที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องอุดหงิดวุ่นวายใจกันอยู่ไม่เข้าใจกันหรือผิดใจกันก็เป็นจังหวะที่ดีที่ครึ่งเดือนหลังเดือนกรกฎาคมคุณจะได้ปรับความเข้าใจกับคนรักคู่ครองละกันค่ะคนโสดช่วงนี้เหมือนมีคนเข้ามานะคะแต่เหมือนจะหวังผลประโยชน์จากคุณมากกว่าเหมือนหลอกใช้คุณนะเอาเป็นว่าความรักคนโสดนะ มีคนมาหยิบยื่นในเรื่องของผลประโยชน์และมาพร้อมกับความสัมพันธ์คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่มีผลประโยชน์แอบแฝงความรักคนโสดระวังรู้หน้าไม่รู้ใจเหมือนแสดงออกกับเราทุกอย่างโอเคหมดแต่จริงๆแล้วเขาหวังประโยชน์จากเราในเรื่องความสัมพันธ์ที่มันจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าคนโสดประคับประคองหัวใจไปก่อนดีกว่าค่ะอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจหรือระวังเรื่องความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องจะเข้ามายุ่งเกี่ยวและกลายเป็นว่าคุณต้องตกกระไดพลอยโจรในเรื่องของผลประโยชน์ด้านการเงินที่ปิดบังซ่อนเร้นมันเหมือนมันมีอะไรแอบแฝงอยู่อะความรักคนโสดนะปิดบังซ่อนเร้นแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเรากำลังต้องการใครบางคนมาอุปถัมภ์ support คนโสดคุณก็จะมีใครบางคนนะ <coughs> มาอุปถัมภ์คุณด้านการเงินเป็นชาวต่างชาติเป็นคนที่มีอายุมากกว่ารักแดนไกลอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นการ support ดูแลแต่เป็นความสัมพันธ์ที่เปิดเผยไม่ได้แต่คุณจะได้รับในเรื่องของการอุปถัมภ์ support ด้านการเงินก็อยู่ที่คุณแล้วนะคะว่าคุณต้องการแบบไหนอย่างไรแต่ต้องระวังรอบคอบเพิ่มเติมเท่านั้นเองค่ะส่วนเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะแล้วก็สิ่งที่ควรระวังในช่วงนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าช่วงนี้ระวังเกี่ยวข้องระบบภายในเป็นไปได้หาหมอตรวจสอบเช็คในเรื่องของอาการภายในนิดนึงนะคะอาการป่วยต่างๆคือไปตรวจร่างกายค่ะแค่นั้นเองนะเพราะหน้าไพ่เป็นเรื่องการตรวจร่างกายระวังโรคเก่าๆจะวนกลับมาเจ็ดดาบกังวลใจเห็นไหมมันภายในหมดเลยภายในความปั่นป่วนระบบภายในทั้งหมดไปเช็คไปตรวจสอบนิดนึงค่ะเพื่อความรอบคอบชัดเจนในเรื่องของสุขภาพต่างๆโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเน้นการวางแผนเน้นการลงมือทำทุกอย่างจะลงตัวได้นะคะก็จะมีข่าวดีเกิดขึ้นละกันในช่วงปลายเดือนก็รอบคอบละกันค่ะและนี่คือดวงชะตาของคุณค่ะชาวราศีตุลในช่วงครึ่งหลังเดือนกรกฎาคมฝากกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักแล้วกลับพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ